สวัสดีครับคุณดู มีใครจำน้องลูก้าได้บ้างครับ
ฮัลโหลครับพี่แปมเออคือแบบผมก็อยากอยากขอโทษนะครับเรื่องที่แบบไปซ้ำศพแล้วก็ไปแอคใส่อะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม วีรกรรมซ้ำศพ โอ้โห เรียบร้อยว่ะ อ่า น้องเขาก็ได้ทักมาแบบว่าแบบขอโทษพี่คุยกับพี่เป็นการส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าจะเป็นเด็กดี วันนี้นะครับผมน้องลูก้าก็ได้ชวนพี่ไปเล่น สี่ วี สี่ แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด จะเป็นยังไงกดไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลยครับ เอ้าลูก้าเชิญมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องน้องลูก้าสวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับคนดูทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
เนี่ยนะครับผมหลังจากที่แบบลูก้าได้แพ้ไปก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วนะคนดูก็แบบเดี๋ยวนี้ก็แบบพูดเพราะมากเลยนะครับ
คือวันนี้ผมอยากให้พี่แปมแบกแรงอะครับแบกแบกแรงทีวีสี่ผมหน่อยได้ปะครับ
โอเคโอเค ถ้าว่าน้องเป็นเด็กดีแล้ว พี่ก็จะไปแบกแรง สี่ วี สี่ หน่อยละกันแบบจะพาไปแบกสาวแบกขึ้นแกนอะไรเงี้ย
กดกดอะไรไหมครับ
กดเลยน้องชาย โอเคครับ วันนี้เราก็จะแบบมีภารกิจไปดันแกนกับเด็กลูก้ากันนะคนดู โอ้โหฝั่งเอ้ยทีมเราน่าจะตึงกว่าตอนเนี้ยแดงสี่สิบดาวครับ
อุ๊ย มันมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปน้อง
หลังกล่อง
เจ็บ อุ้ยอุ้ยจุกจุกมันจุกมันจุกมันจุก
First
ดาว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  ระเบิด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 สวย ทางนี้น่าจะเข้านะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
โอเคน้องโอเคน้อง
นี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไง สวย
หลังเข้า อุ้ยติดหัวติดหัวร้อยติดหัวร้อยติดหัวร้อยน้อง
ขยับเข้ามาขยับเข้ามาเดี๋ยวจะชุบขยับเข้ามาดิ
เออเอาเลยน้องเอาเลยน้องไหวไหวไหว
Double kill.
พี่หัวไม่ตายอ่ะ สวยทีมดีครับทีมดีโทษทีครับมันตึง
เกมนี้เราแบบเดี๋ยวเจอแป๋มวัดดวงยูซี่ชาร์จครับเกมเนี้ยคนอื่นเขาเรียกอูซี่นะแต่พี่เรียกยูซี่นะพี่อะ
เนี่ย
<laughs> น้องๆคนดูพากันเรียกปืนปืนเนี้ย ว่าอะไรกันบ้างครับผมเรียกว่ายูซี่หรือว่าอูซี่กันครับ
เอยเอาดีหน่อยทีมเอาดีหน่อยดีเฮ้ย
เออใจเย็นครับมันก็ชนะมาแล้วเกมแรกอ่ะ
เฮ้ยใครไม่ เอาชนะจากเกมแรกเป็นหรือเปล่าครับเกมอื่นชนะเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เอาก็เกมเพิ่งเริ่มเถอะ
ทุกดาวมีค่านะครับอย่าเออ
เว้ยเว้ยเว้ยมาเอออะไรครับ มันเพิ่งเอ้ย
อะไรนี่ทีมทีมไม่ไม่ไม่เอ้าโอ้โง่โง่จริง
อุ้ย โอ้
First blood.
เอ้ยทำไมน้องปากตอแหลอย่างนี้วะ
อะไรอะไรครับอะไรยังไม่พูดอะไรเลยนะ โอ้ทีมก็จะเล่นโง่เกิน ที่หลังแบบมาเล่นคนเดียวดีกว่าโอ้ ทีมโง่
ฮะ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 นี่น้องด่าทีมเหรอ
ดู ด่าหมดแล้วครับไม่ได้หวั่นไม่ได้เกรงกลัวอะไรหรอก ดูดูคนตึงเขาเล่นไว้ดู
เดี๋ยวไหน
แหกขี้ตาดูครับ
เออเอ๊ะทำไมเองปากดีอย่างเงี้ยน้อง
อุ้ย
นานเรียบร้อยครับปากดีล้มไปละ
Double kill.
มันดาวแล้วทีมไม่เข้าอ่ะทีมทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องอย่าโทษทีมดิเขาเล่นกันเป็นทีมครับเกมนี้เขาเล่นกันดีกันทุกคนแล้วครับ
Double kill.
โดยเฉพาะไก่เบอร์หนึ่งนะบอกเลย
อ่ะอ่ะ
โคตรไก่
อ่ะดูดิดูดิให้น้องแต่เมื่อกี้น้องก็พูดดีๆอยู่นะทำไมอยู่ๆพูดอย่างเงี้ย
ทีมมาเล่นไก่ครับมันต้องต้องรยอมรับความจริงหรือเปล่าครับอย่าเออ ทำทรงยิงคงยิงหัวสภาพ
อุ้ยน้องพี่อุตส่าห์มาเล่นกับน้องเลยนะแต่น้องแบบมาโทษพี่ไม่พอยังไปโทษทีมอีกอันนี้ก็เกินไปว่ะลูก้า
ก็ไม่เท่าไหร่นะโทษทีว่ะมีคนสอนมาดีแล้วเนี่ย
เออเออเออได้ ได้น้องพี่ไม่พาเองขึ้นแกอะไรอย่างเงี้ย
โทษทีครับแบกตัวเองได้ครับ
ก็แล้วแต่
อะไรอ่ะไม่ยิงอ่ะทีมทำอะไรอ่ะเอออะไรนี่โอ้ ปาล์มนี่โอ้ สภาพ เติมเก่งเล่นกากอันนี้ก็ไม่เอานะครับแถมแบบปากดีด้วยอ่ะปากดีเหมือนไอ้เบอร์หนึ่ง
เอาก็ อะไรครับผมเติมเติมเก่งเล่นกากอะไรครับก็ขอแบบมีฝีมีตังเติมครับจากเติมเท่าไหร่ก็เติมได้ครับถ้าเรามีตังไม่ไปเดือดร้อนใครอะครับไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบขอเงินแต่ขอตังค์แม่ทุกวันนะครับอันนี้ก็ไม่เอานะครับเหมือนเบอร์หนึ่งอ่ะแป๋มวัดดวงอะไรอ่ะ
Triple kill.
โอ้ระเบิดวะเฮ้ยน้องน้องมันโดนแล้วเพื่อนเราโดนระเบิดครับไปว่าโง่ได้ไงอ่ะก็อีกฝั่งใช้ระเบิดก็โกง
โง่
มันก็ถูกต้องแล้ว
โกงอะไรครับมันมันมันไม่กดห้ามใช้ระเบิดหรอกครับอย่าเออเอออะไรนี่เฮ้ย
เอาก็เพื่อนเล่นดีแล้วครับจะไปเพื่อนโง่เพื่อนโง่อะไรลูก้าเองก็พูดเกิน
อะไรนี่อะไรนี่ชุดลาบๆอะไรนี่อะไรมาใส่รองเท้าอะไรเหมือนกันนี่อะไรโอ้ขี้คอปว่ะไม่ไม่ไม่มีปัญญาแบบมีสมองแบบแต่งตัวแบบเป็นสไตล์ตัวเองหรืออ่ะชอบก๊อปคนอื่นอ่ะ
มันชุดประจำของแป๋มวัดดวงอยู่แล้วครับชุดเนี้ย
โอ้ทีมดันดีเอ้ยทำไมอ่ะ
โอ้เพื่อนโดนโถมเพื่อนโดนโถมเพื่อนโดนโถม อ๋อไม่ใช่ระเบิดลวง
โง่จัง
เพื่อนเพื่อนดาวเพื่อนดาวของจริงของจริงไงเนี่ย
แล้ว แล้วแต่ครับ
First blood.
ไก่เองครับไก่เองไงครับเลยดาว
เห็นเห็นมาปะ
ก็หัวละ ดาว
สวย นั่นแหละไหวไหวเราไหวเราไหวเราไหวอย่าปากดี
อ๋อโดนล้านเอ้าโดนล้านเอ้า
อย่าปากดีอย่าปากดี
โอ้โหมีปัญญาแต่ซ้ำศพโอ้ไม่มีปัญญายิงเอ้าตายโง่ทีมโอ้ทีมดี ดูไว้ดูไว้ตาย วิ่งใส่ดีอย่าเออเอออะไรนี่
น้องก็แบบน้องก็น้องก็แบบน้องก็แบบว่าทีมเกินลูก้า
Double kill.
มีปัญญาแบกเหมือนผมไหมครับอย่าเออ
เอ๊ อะไรครับเขาเล่นกันเป็นทีมครับเขาเล่นดีแล้ว
ไม่ไม่คือความจริงนะแบบกดซีหนึ่งยังไหวอ่ะโทษที
โอ้โหเพิ่งได้สี่คิวนึกว่าได้สิบคิวละทำเป็นแอคพูดเยอะจังวะเออก็ไม่ได้ตึงเท่าไรหรอกครับ
เอ้าก็ก็ก็แบกทีมมาครับตอนนี้ทำไมหรอ
แบกทีมอะไรครับเกมเขาเล่นกันเป็นทีมครับโทษทีว่ะสี่วีสี่นะครับไม่ใช่หนึ่งสี่
โทษทีครับอันนี้หนึ่งสี่ครับโทษที
หนึ่งสี่อะไรครับน้องแหกขี้ตาดูเลยครับแป๋มวัดดวงก็แบกทีมเหมือนกันนะถ้างั้นอ่ะเออ
ใช่ไหมแปมไก่อะไรเงี้ยไม่ใช่แปมมาดงละแปมแปมไก่อะไรเงี้ยไก่ทอดอะ
ไก่อะไรครับไก่อะไรไก่ชนไก่แจ้ เงียบเงียบเงียบเข้าใจว่าเด็กน้อยไม่รู้จักครับ
อ๋อไปตายโง่คนเดียวอ๋อ ตายโง่
ร้องตายโง่ตายยังครับเปล่าก็ยังไม่ตาย
เอ้าไอ้โง่โง่เกิน
First blood.
ดีแล้วดีแล้วตัวแบบถ่วงทีมไปตายละดีแล้ว
โอ้โห โห ก็พูดเกิน
เอออะไรครับน้องดูดูพี่ไว้ครับน้อง
ไหนไหนไหน ไหน <laughs> นี่หรอตัวแบกอะครับภาระเปล่าตัวปั๊มตังค์หรือเปล่าเราอะลูก้าอ๋อตัวให้เพื่อนดึง
มาดูครับมาดูมาดู
อ๋อเข้าใจเข้าใจว่าเป็นตัวแบบให้เพื่อนดึงอะไรเงี้ย อ่ะดูดิดูดิ
ไปละจ้าไม่อยู่ละจ้าอยู่ทำไมจ้า ทีมเล่นโง่เกินนะอยู่ทำไมหนอ งงตัวเองว่า
ถ้าเป็นแบบว่าดวงหนึ่งสามไหวนะครับเนี่ย ถือถือปืนรอดี
ถือทำไมครับถือทำไมเออแล้วนี่
ตาย
ฮันแน่เออเอออะไรครับตายอะไรครับแหกขี้ตาด้วยนะครับตายอะไร
สภาพ ตายเราดูตายนะ ไม่น่าจะได้ยิง
ตอนเล่นเป็นแม่แม่ตอนเล่นเป็นบัฟฟาโลตอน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 
หลัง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 
จะมาเป็นโค้ชอะไรครับเลอะเทอะนะ
<laughs> ก็มาหลังจริงอะครับเขาเรียกว่าสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมครับเขาไม่เรียกว่าโค้ชอะ
ตอนเล่นโคตรโง่ ก็แตก กับบอลแยก
ไม่ได้ตึง
Double kill.
ทีมโง่อะไรอ่ะ
เอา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 ดูดูดิครับตายแล้วโทษทีม
แต่มันดวงภาระโอ้
เว้ยเว้ย
ไม่น่าเอามาเลยไม่น่าเชิญมาเลยโอ้
เว้ยน้องที่แรกพี่ก็นึกว่าแบบน้องจะน้องสัญญากับราชานมผงไว้แล้วเหรอครับว่าจะเป็นเด็กดีเออเดี๋ยวพี่ต้องบอกราชานมผงมาจัดการลูก้าละคนดูกดไลค์เลยครับเดี๋ยวพี่จะเอาราชานมผงมาจัดการให้ลูก้าละครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีนตบหัวไอ้ลูไอ้ไอ้ไอ้เด็กไอ้เด็กอ่ะไอ้เด็กราชานมผงด้วย
เฮ้ยเอ็งเก่งมาจากไหนวะน้อง
โทษทีครับไปฝึก skill ปง skill ปากฝีมือก็ตึงนะเนี่ย โทษทีว่ะ
โอ้เอ็งก็จะเก่งเกิน นักเลงนักเลงว่ะพี่ไม่ชอบนักเลงว่ะ
ทีมใครทีมมันไอ้หนู พอดีแบบแถวบ้านเขาเรียกแบบ โจใหญ่อะไรเงี้ยขาใหญ่อะไรเงี้ย
ลวงหนึ่ง
ใครล่วงครับ มีปัญญาแต่อัดตัว
เออ
เอ้า
โอ้โหยิงหัวครับเมื่อกี้ดึงมาดึงหน่อยดิ
ดาว
มาดึงหน่อยดิมาดึงหน่อยดิมาดึงหน่อยดิ มันจะขึ้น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 โดดลงมาเลยโดดลงมาเลย เนี่ยโดดลงมาเลย
ไม่รับดึงไก่ครับโทษทีไม่รับดึงไก่ครับโทษที
โอ้ ดูดิครับดูทีมดูดูไอ้ไม่ดูทีมดิดูไอ้ลูก้าคนเดียวก็พอครับดูดูเขาพูดครับ อะไรอะไรอะไร
Double kill.
แหกขี้ตาด้วยครับอย่าเออ
อะไรอ่ะตาแดงก็เปล่าเราอ่ะไปฉีดวัคซีนมาหรือเปล่าครับ
นะครับไม่ฉีดหรอกครับวัคซีน
วัคซีนอะไรนะ
วัคซีนคอวาวอ
เออวัคซีนส้นตีนใช่ไหมครับ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับอย่าเอออะไรนี่
เอาก็ก็ก็วัคซีนมันไม่ดีจริงอะครับผมต้องต้องบินไปฉีดที่อเมริกานะครับใครที่จะฉีดวัคซีนกัน
เอ้าลงไปที่สามแล้วหรอ นี่หรอ ไก่แป่ม
เข้าใจพี่เข้าใจว่าลูก้าแบบหิวไก่อยากกินไก่ย่างส้มตำอะไรเงี้ยเออน้องก็ไปซื้อได้น้องก็ไปซื้อได้นะไม่ต้องมาบอกพี่ว่าไก่ไก่อะไรนะ
ใช่ครับว่า อ๋อทีมแยกกันทำไมอ่ะทีมเอออะไรนี่โอ้
อะไรครับอะไรครับคุณ
ไอ้แปมไอ้ไอ้แปมทำอะไรอ่ะไอ้แปมอ่ะ
คุณดู map หน่อยครับคุณดู
โอ้
map หน่อย
แหกขี้ตาเลยนะครับว่าทีมเขาอยู่ด้วยกันอ่ะตัวเองไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะเออเออ
น้อง อ้าว solo player ครับนี่คือแป๋มวัดดวง
อะไรนี่
solo player แนวหน้าประเทศไทย
ตอนนั้นบอกคนอื่นว่าแบบเล่นเป็นธงเล่นเป็นทีมตัวเองเล่นเป็นคนเดียวโง่โง่จัด
เอาเอาแต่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 พี่ก็แต่พี่ก็ไม่โทษทีมนะน้องไม่เหมือนน้องนะปากตอแหลโทษทีมไปวันๆนะ
บอกคนอื่นแต่ตัวเองทำไม่ได้
ตายก็โง่แล้วโทษทีมนะน้องอะ
เออบอกตัวเองนะครับดูใครครับดูนะครับว่าใครแบกทีม
แบกอะไรครับเกมเล่นกันเป็นทีมครับไม่เหมือนลูก้าทำทรงจะโซโล่นะแต่โซโล่ไปแจกปืนให้เขาอีกอะ
โทษทีครับปากดีเล่นเล่นเก่งครับไม่ไม่ใช่แบบปากไม่ดีแล้วเล่นก็กากเหมือนเดิมอ่ะ
เอาก็ก็ก็เก่งเหมือนกันนะครับผมไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ต้องให้ใครมาแบกครับ
โอ้ทีมไตแล้วโง่เอ้ยพวกโง่
โหเกิน เกิน เฮ้ยตายวงตายวง
โง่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 เอ้า โง่จัง
โอ้นัดเดียวนัดเดียวตายว่ะนัดเดียวมันตายว่ะ
Double kill.
เอ้า
ตอนตอนท้ายนัดเดียวตายมันกำลังพันยา
บอกใครบอกใครอ่ะ
บอกทีมไง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ดูด้วยครับใครแบกทีม
สวย ก็แปมวัดดวงแบกทีมอะครับ
ดูสกอร์ด้วยครับเอออะไรนี่แหกขี้ตาเลยนะครับ ทอดพระเนตรดูหน่อยครับ
ก็ก็ก็แปมวัดดวงแบกทีมอะครับผม
เอ้าลูก้าแบกทีมอุ้ยเวอร์เกิน
น้องลูก้าคือถ้าแบบน้องยังปากดีอย่างเงี้ยไม่เลิกเนี่ยวันนั้นน่ะสัญญากับราชานมผงไว้ว่าจะเป็นเด็กดีเออจะแบบไม่ไปด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ซ้ำศพใครอย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะบอกไอ้แป๋งอะราชานมผงมาจัดการเองแล้วลูก้าถ้ายังไม่เลิกอย่างเงี้ย
ไม่เคยหวั่นหรอกครับราชานมผงราชานมวัวอะไรก็มาเถอะ ไม่ได้ไม่ได้หวั่นไม่ได้เกรงกลัวอะไรหรอก
เออได้ได้ เออได้ได้ครับน้องได้ได้เจอกันเราเจอกันเราเจอกัน
เจอกันเจอกันไก่ไปละไก่เบื่อไก่ว่ะโอ้
เอาไปดิไปดิไปดิ
บอกพวกดีแต่ปาก
ไปดิโอเคครับคนดูคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไปตามไปแป่งมาแป๊บคอมเมนต์มาเลยว่าตามราชานมผงมาที
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known.